ครับคลิปนี้ นำพาพี่น้องมาศึกษา พระเครื่องเมืองไทยด้วยกันครับพี่น้องครับ อ่า ก่อนรับชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อาทิตย์พรนำด้วยพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณไปถึง สปอนเซอร์ครับผู้รักผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การอุปถัมภ์คลิปอาทิตย์พร ด้วยดีเสมอมาครับ คลิปนี้เข้ามาศึกษาเรื่องของพระเครื่อง นะครับ ที่มีพุทธคุณสูงและก็ เป็นพระชั้นนำ ก็เป็นดาวจรัสฟ้าอีกดวงหนึ่งพี่น้องครับที่ ผู้คน หรือว่าศิษย์ ที่อยากอยากจะได้ว่าถ้าเพิ่นว่านะครับพระเครื่อง ของท่านนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับพี่น้อง เป็น พระเครื่องนะครับเนื้อดินผสมว่านครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาครับ อ่าอันนี้เขาว่าทรง เป็นพระพุทธนะฮะ อ่า ทรงป่า อ่าน่าจะเป็น เบื้องแล้วนะครับ อ่าบ่เป็นปากกัดนะข่อยว่านะพี่น้องครับน่าจะเป็น อ่าป่าหมอหรือว่าสิเป็นป่าจีนนะครับที่มี หลายพิมพ์พี่น้องครับ อ่าเป็นว่าทรงสัตว์นะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นครุฑก็มีครับครุฑใหญ่ครุฑน้อย มีไก่อ่า แล้วก็มี ไก่หางพ่วงเนาะ มีหลายหลายอย่างพี่น้องครับแต่นี่ผม อ่าใฝ่ฝันอยากได้โดนแล้วครับพิมพ์ใดก็ได้ นะครับ อ่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะ นี่เป็นพิมพ์ ทรงปลานะครับเพราะว่าน่าจะเป็น บ่ปลาหมอกับปลาจีนนะพี่น้องครับบางคนก็ว่าปลากัดบ่สั่น นะฮะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเพิ่นเป็นพระที่ อ่า บอกให้ว่ามี วิทยาคมแก่กล้านะครับลูกศิษย์ลูกหาหลายพระของท่านนี่หาได้ยากยิ่งพี่น้องครับ นะฮะพี่น้องครับ เอามาชมมาศึกษานำกันเป็นเนื้อดินผสมว่านนะฮะ นี่เป็นความเก่า ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญพี่น้องครับนะฮะ พุทธคุณนี่ก็ ไปทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเมตตามหายมค้าขาย อุดมทรัพย์ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับถ้าผู้ใด เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับ กสิฮู้นะฮะเป็นพระสภาพไส้พี่น้องครับยังโชคโชน ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญวาสนาพี่น้องครับนำมาฝากพี่น้อง มาศึกษานำกัน ด้านบนนี่ฮะเพิ่นสิอุดผง นะฮะแต่ว่าตัวอุดนี่หาย เป็นผ้าเก่าผ้าแก่ของ อ่าน้องชายนะครับ นี่ก็ สิได้มานี่ก็หนักอยู่พี่น้องครับเพราะว่าเขาเป็นคนนั่งพุ่น อ่าแล้วเขาเล่นนะฮะ นี่ฮะอุดผงเราไม่อาจจะมีตะกรุดบ่ผมบ่ฮู้จักนะครับด้านด้านบนนี่ก็สิมีดินอุดนะฮะพี่น้องครับแต่เวลานี่ เป็นพระไส้นะฮะเขาก็หวงนี่เด้ อ่าสภาพจังซี่นี่ก็ ก็คิดว่า บ่แม่นถูกนะพี่น้องครับ องค์กาหลายตังนะพี่น้องครับเห็นไหมฮะ เนื้อมวลสาร อากาศหนาวพี่น้องครับผมก็ สั่นจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เห็นไหมครับสภาพไส้ อ่าเป็นยันนะพี่น้องครับยันนี่ก็คมชัดนะฮะ นี่เห็นไหมครับเนื้อนี่ ฉ่ำสวยงามมากเลยฮะ เป็นพิมพ์ทรงปลานะครับนะฮะ เบิ่งกีบบัวนะครับพี่น้องครับคมชัดหมดนะฮะพี่น้องครับแต่ว่าสภาพใส่เบิ่งมูลสาร ความฉ่ำเพราะว่าเป็น พระปู่ย่าตาทวดเพิ่นนะครับแต่ว่าก็เปิดไว้แพงอยู่ แต่ว่าอาทิตย์พ่อนี่ก็ นะ จิ้มกันไปเนาะพี่น้องเนาะเล่นก็จิ้มพระกันไป นะครับ นะฮะเป็นมุ่นมั่งเพิ่นนะฮะบ่เป็นของผมนะผมอยากได้มาโดนแล้วแต่ว่า เจอแต่ อ่าบ่งามปานนี้พระองค์นี้ผมบ่ได้ การันตีว่าแท้หรือเก๊นะครับอยากให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งกันนะฮะนะครับมาชมบารมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะจังหวัดอยุธยานี่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่หลายนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อนี่ก็คงสิฮู้จักนะฮะลูกศิษย์เพิ่นนี่ก็ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ นะฮะนี่ก็ลูกศิษย์เพิ่น แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงขาวหลวงปู่ช่อนี่ก็แม่นนะครับ อ่าลูกศิษย์เพิ่นเยอะนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเนื้อมูลสารพี่น้องครับความสวยสดงดงาม เบิ่งง่ายๆว่า พระที่ เบิ่งแท้บ่แท้นี่เขาเบิ่งเนื้อนี่สิฮู้จักเลยว่าความเก่า นะฮะ ก็คือผู้เฒ่าพี่น้องครับอ่าเสียให้สาวนี่ก็เป็นไปบ่ได้ อ่าผู้สาวเฮ็ดเป็นผู้เฒ่ามันก็เฮ็ดยาก นะครับต้องผ่านกาลเวลานี่เป็นพระสภาพไส้นี่เป็นเพิ่นว่าเป็นพระ อ่าของย่ายเพิ่นมาสั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นแขวนในข้อนี่ก็ สวยครับไก่หางพ่วงแต่ว่า พระองค์นี้เปิดไว้หลายอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ที่พ่อนก็ อ่ะ ขอกันนะครับขอกันไส้นะครับแต่ด้านบนนี่ก็เสียดายอยู่นะครับพี่น้องครับ ที่อุดผงนะ ด้านบนนี่ก็ว่าเพิ่นใส่เป็นการทูบนะครับเจาะเลยก็ดึงพระออกมานะครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะฮะ เมตตามหายม แขวขาดคงกระพัน ก็ถือว่าขอบจักรวาลนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใด ฮู้ประวัติของท่าน นะครับสิฮู้ภาพเพิ่นหายากและมีมูลค่าสูงนะฮะพี่น้องครับ ทรงครุฑนี่ก็ นักไปทั้งมหาอำนาจนะครับปลานี่ก็ อาอาจจะเป็นอยู่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะหากินคือปลาเพิ่นว่า นะครับเป็นไก่หางพ่วงหางพ่วงหาเซียนมีหลายพิมพ์พี่น้องครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากกดติดตามพร้อม ฝากกับคุณไปถึงนะครับผู้รักผู้ใหญ่ใจดีอ่าสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้พี่น้องครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพบพ้อกันใหม่ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ